กะกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องทุกๆช่องเด้อค่ะถ้าบ่มีทางช่องเฮาก็บ่ได้รู้จักกันเนาะถ้าไม่มี YouTube เบิกทรัพย์ก็สิอยู่แต่ในหูนี่ล่ะก็สิบ่มีผู้ใดรู้จักเบิกทรัพย์เนาะค่ะกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนนำทุกๆช่องเป็นกำลังใจให้ทุกช่องนำเด้อค่ะเด้อกะที่ไปที่มาก่อนเนาะเพราะว่าอันที่แรกเบิกทรัพย์ก็บ่คิดสิมาปล่อยเลขปล่อยเบอร์หรอก มีมือดีขึ้นดีปู่กับย่าเพิ่นมาซื้อว่าเอาออกไปทางนอกแน่ว่าซั่นสูตรนี่มันแขวนอยู่ในโพดเอาออกไปต้นใหญ่ๆแน่ต้นไม้นะว่าซั่นฝันว่าเอาชุดไทยน่ะออกไปแขวนใส่ต้นไม้ใหญ่เพิ่นได้ว่าย่าก็เลยมาว่าเออ เป็นผู้เฒ่าแม้ใส่ชุดไทยเป็นย่านี่ล่ะมาบอกว่า มึงย้ายหมองกูอยู่ก็ดีแล้วเพิ่นว่าอยู่ทางในกูละอึดอัดมันคับมันแคบเพิ่นว่าเอาออกกูมาใหญ่ๆพี่จังคือว่าซั่น ซ้ำนั่นล่ะก็เลยได้ย้ายย้ายอันปู่ย่าออกมาไว้หน้าบ้านคนก็สิสงสัยว่าย้ายออกมาเฮ็ดหยัง เพิ่นก็ว่าเพิ่นจะให้ ประชาชนปลดหนี้ปลดสินเพิ่นมาเข้าฝันหั่นน่ะคันได้ขึ้นธูปแล้วสิพาคนปลดหนี้ปลดสินเบิกทรัพย์ก็ได้ว่าคำว่าประชาชนย่าเอ้ยประชาชนมันหลายเด้เบิดประเทศเจ้าสิไปปลดหนี้เขาได้จังไดเลยว่า เพิ่นก็ได้ว่าเอามึงก็เบิ่งของกูติดากูเตรียมไปเฮ็ดโรงทานเพิ่นว่าฝันได้นี่ บาดนี้ถุงน่ะของน่ะมีแต่ถุงละสิบโลสิบโลบ่ว่าสิเป็นบักอื้อบักแตงผลไม้มีแต่ถุงใหญ่ๆวางเต็มพื้น อัน พาแม่ไปย้ายโรงทานในเด้อว่าซั่นพาแม่ไปเฮ็ดโรงทานเพิ่นว่า แม่ผู้นั้นเป็นยายยายคือจังแม่เฮาในอดีตชาติเนาะ แต่ว่าหันบ่แม่นแม่ปัจจุบันบ่เคยเห็นหน้าจักเที่ย ที่หม้องนั้นก็เป็นที่ในอดีตชาติจักว่าหม้องใดก็บ่เคยเห็นคือกันแต่ฮู้แต่ว่าเป็นที่เจ้าของ อยู่ข้างนอกนะมีแต่ทหารเขาเฮ็ดศึกสงครามกันแต่ว่าเบิกทรัพย์อยู่ในที่เจ้าของแล้วปลอดภัยออกไปก็บ่มีไผกล้าเฮ็ดหยังว่าซั่นเถาะในความฝันหลังจากนั้นมา ก็เป็นสีต่างๆอยู่เลขใหญ่กับเขาเนาะหนึ่งสี่แต่ว่าเลขใหญ่นี่ถือมาสามงวดแล้วมาเว้นงวดหนึ่งแล้วก็มาเข้าอีกสองงวดงวดนี้เป็นงวดที่สาม บัดนี้อันมามาปาฏิหาริย์ว่าเลขเลขลาวแตกสี่งวดงวดที่สี่นั่นถือสี่โต ค่ะงวดที่ห้าที่หกนี่รุดนะคะเบิกทรัพย์ก็เลยจะไม่เน้นเลขลาวเพราะว่าปู่กับย่าบ่ได้ไม่เขียนให้เลขมาแต่ไสเบิกทรัพย์บ่ได้คำนวณนะคะบ่ได้ไปเบิ่งอาจารย์ท่านใดมาปล่อยเนาะค่ะ เบิกทรัพย์จะฝันฝันนะเพิ่นเขียนเลขให้เทละสี่โตสี่โต มาเขียนให้หลายแท้ปล่อยจังไดจังสิปล่อยหมดว่าซั่นเพราะเอิญว่าเมื่อนั้นไล่สดอยู่เขาเลยขอเลขลาวก็เลยปล่อยสี่ตัวที่เพิ่นเขียนให้ในความฝันน่ะปรากฏว่ามันเข้าสี่งวด ค่ะบาทนี้มื้อนี้จะเป็นรัฐบาลไทย งวดนี้มั่นใจบ่ค่ะมั่นใจเนาะค่ะตัวที่มั่นใจที่สุดคือสิบเก้ากับสิบหกลาง พอฝันว่าปู่มันมาเลือกเลขอยู่แท่งแท่นแท่นจังสี่ล่ะ เพิ่นมาเลือกมีเลขอยู่สองใบเป็นกระดาษแบบนี้ เขียนใส่กระดาษขาวไว้สองใบจังสี่มีเก้าสามกับหนึ่งเก้าบาดนี้เพิ่นสิเลือกนะเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าเอาเก้าสามเด้ เพิ่นเอาสิบเก้าให้แล้วเพิ่นได้โยนลงให้จังสี่เออว่าซั่นเอาตัวนี้ไปว่าซั่น ถิ่มลงล่างคักแท้ปูว่าซั่นก็เลยหยิบขึ้นมาเบิ่งแล้วเป็นเลขสิบเก้าก็เลยมั่นใจสิบเก้าแต่ว่า ย่านมันลายออกสิบหกเพราะว่าคนคนปล่อยหลายหลังมันก็ดัง ระวังสิบหกล่างนะคะเน้นไปหนึ่งเก้ากับหนึ่งหกล่าง แต่ว่าขันสองตัวนี้อ่านเบิกทรัพย์มีตัวร่อง ให้ท่านผู้ชมในเลือกพิจารณาอยู่คือมีห้าศูนย์นะคะ หกศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า ขาล่องอีดีขันว่าเลขอันเต็มอีดีบ่มีหมองสิซื้อระวังสิบสี่นะคะเด้อ สิบสี่แล้วก็หนึ่งหนึ่งนะคะเลขเบิ้ลนี่มั่นใจหนึ่งหนึ่งคือสีคือในความคิดเฮานะว่า คือสิว่าอันดอกมั่งหนึ่งหนึ่งนะถ้ามันบ่ออกกะสิออกเบิ้ลนี่คิดว่าหนึ่งหนึ่งเพราะว่า แนวเลขสัญจรเนาะแต่ว่าเลขสัญจรเบิกทับเบิกทรัพย์นี่ถือดีคือเลขสัญจร มันสิอ่านแนวทางเลขง่ายเนาะค่ะ อันนี้ชุดล่างอย่างเดียว สำหรับผู้ดึงลอตเตอรี่สองตัวล่างนะคะ ซื้อคักเต้เจ้าเป็นหยัง พี่ว่าไม่น่าแน่สวง ตกใจเหมือน
ย่ามาแย่อีหลี ถูกแล้ว
แล้ว
เพิ่นมาสะกิดบอกซื้อเด้อซื้อเด้อนะ
จ้า
เพิ่นสะกิด
แล้วก็ มีเลขชุดนี้นะมีเหตุการณ์ประหลาดขึ้นหนึ่งเก้านี่ เมื่อนั้นมาอาจารย์โอเพิ่นมาตั้งมามาพอดีเนาะก็เลยตั้งศาลแล้วก็เลยมาไหว้ไหว้แล้วนั่นแม่ธรณีน่ะจังใด นาเพิ่นไปสอดอยู่หลังโทรศัพท์ของน้องนิว อันเบิกทรัพย์ก็เลยถ่ายคลิปให้เบิ่งว่าอันมันมันน่าแปลกว่าหน้าเพิ่นคือไปสอดในโทรศัพท์คือหน้าใหญ่แท้ว่าซั่น แต่ว่าอันมาเกิดปาฏิหาริย์ไว้ซื่นอันตาเพิ่นน่ะโบก เปิดกว้างออกแล้วเป็นน้ำตาไหลลงมา ไหลลงมาคือจังเพิ่นให้ขนคิงลุกเลยมื้อนั้นบาดนี้เพิ่นก็โยบเขาโยบเขาเป็นตางามคือเก่าน่ะแหม เป็นปาฏิหาริย์ว่าบ่เคยพ้อจังซี่แต่เกิดมาคันแม่นกลางคืนว่าผีหลอกแล่นโลดแล้วอันนี้ว่ากลางเว้นเนาะคนกันหลายก็เห็นกันหลายคนมื้อนั้นอันนี้ชุดล่างนะคะ
อันนี้จะเป็นชุดล่าง
ค่ะอันนี้แยกล่างให้เนาะค่ะผู้ใดมักบนก็ขึ้นบนไว้น้ำแน่เนาะค่ะสองตัวชุดสองตัวเนาะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนิ่งไว้จักมืดนะ
ค่ะ แคปไว้ก่อน
ค่ะ
บาดนี้จะเป็นสามตัวบนที่ยังไม่เคยปล่อย
เขียนบ่ทันแล้วเขียนบ่ทันแล้วอยู่
<laughs> มันหลายบ่น่าเฮียมันได้
อ่ะหมุนมาทางนี้
มันหลาย
ก็คืออันเพื่อว่าพอหนึ่งเก้าหนึ่งหกนี่เบิกทรัพย์ว่า
อ่า มัน
หลายๆคนว่าอั้นแล้ว
มันอันสิบเก้านั่นปิดแล้วก็ว่ากะ
ปานนี้ ก็เลยกันให้
เบิกทรัพย์เลย พ่อก็ว่าเนาะคือเส้นเจ้าของนี่คันเลขมันดัง ถ้าไม่ออกตรงๆมันสิออกตัวกลับ คือสิบหก
ค่ะ
มันปีนหัวได้เลขเก้าเพราะว่าเคยนะแม่เคยปล่อยสิบเก้าแล้วมันออกสิบหกกันนะ
ค่ะ
ระวังสิบหกเด้อค่ะ แต่ว่าเบิกทรัพย์นั่นก็จัดไว้แล้วทราบเบิกทรัพย์ว่าได้เด้เบิกทรัพย์ซื้อไปหลายตัว
ค่ะ
ผู้ใดงบน้อยกับพิจารณาดูคันน้อยยี่ดีกับมักสิบเก้ากับสิบหกมันเป็นแนวทาง มีเขามีหลุดเนาะค่ะ อันนี้ล่างสำหรับที่ว่าไปดึงลอตเตอรี่เนาะคันดึงย่างละใบกับเบิดว่าหลายดอกนอกจากที่ดึงหลายใบเนาะพี่น้อง
มาทางซ้ายอีกนะเด้อ
ค่ะ อันนี้ล่างเนาะค่ะแต่ว่าเน้นสิบเก้ากับสิบหกนะคะย่านย่านย่านมันออกสิบหกเดี๋ยวนี้นะเลขนะนะ
หมุนมาซ้ายอีกหน่อยอ่ะ หยุดไว้ อ่ะแคปหน้าจอเด้อจ้ะชุดนี้ล่าง
แต่ว่าชุดนี้นะปล่อยไปเมื่อวานนี่เมื่อคืนฝันดีดีปรากฏการณ์แปลกได้แล้วเนาะค่ะเนาะบัดนี้สิเว้าความฝันเนาะค่ะ ปล่อยชุดนี้ไปจักเขาบ่เขาเมื่อคืนนี้ฝันฝันบ่คือหมู่แหมฝันประหลาดแต่แหมฝันว่าไปไปจกเอาก้อนหินอยู่ในบ่อบ่อนั่นบ่แม่นคือบ่อน้ำแต่มันเป็นบ่อหินแหมไปจกขึ้นมากำขึ้นมาได้กำมือหนึ่งบาดนี้ก็เลย ในความฝันนี่ค่ะนี่ เอฟ ซี อย่าฟ้าว่าเด้อเพราะว่าฝันกระท่องมุ่นต์ท่องคาถาแล้วเป่าลงมือแบออกมาแล้วเป็นเพชรพญานาคเพชรพญานาคแบบใดมีตัวอย่างตัวจริงให้เบิ่งเอามาแน่นะลูกไอ้กล้องกลางนะเออกล้องกลางๆโอ้ใส่คนพิการไปเราลืมไปว่าเราลดลงนี่เด้อค่ะแบบนี้เลยในความฝันนั่นเจ้าของก็มีอีหลีนะนะนี่ต้องให้เบิ่งตัวจริงจังสิคิดภาพออกเนาะพี่น้อง
เบิ่งนำหน่อย
พอเสกออกมาแล้วเป็นจังซี่ล่ะนี่เป็นเพชรพญานาคแบบนี้ล่ะ
อืม
เพิ่นได้ว่าเอาเป็นเพชรพญานาคแต่ว่าในความฝันสีเขียวอำดอมอำดอมเอาให้คนกำมารอบสองคนก็มาบ่เศร้าป่ะนี่ก็มาเป่าอีกเอาให้คนอีกเฮ็ดจังซี่แจกคนอยู่เบิดคืนแหมแจกฮอดพระพี่น้องเอาปู่ว่าซั่นข่อยเสกได้อีหลีเด้เจ้าสิเอาบ่ว่าซั่นก็เลยเสกให้เขาแล้วก็แบให้เขาจังซี่เป็นแบบนี้ล่ะค่ะแต่ว่าหันเป็นสีเขียวจังซี่อันนี้เบิกทรัพย์กับไปเก็บมาเลยดิบ่ได้ว่าไปไปซื้อไปหยังเด้คือไปตามวัดตามวัดที่เพิ่นว่าอันเชิญเชิญอันเขาเอิ่นเชิญพระธาตุเนาะพระธาตุหรือว่าอะไรนี่แหละเมื่อนั้นย่างไปซื่อๆก็เป็นปาฏิหาริย์อยู่ดอกว่าอยู่ซื่อก็ว่างขึ้นน้ำพื้นดินว่างขึ้นน้ำพื้นดินเต็มไปหมดก็เลยเก็บเอานังเทียก็ตกลงหลังคาก็คือเนี่ยที่มาที่ไปเก็บเอาก็บ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นหยังก็บ่เคยฝันเกี่ยวจ้าเทีย มาฝันเมื่อคืนนี่กำก้อนหินขึ้นมาเป่าบาดใดก็เอาให้คนเบิดคืน คันแม่นถือเลขก็สิถืกนำกันเบิดประเทศ คันแม่นออกสิบเก้าถืกนำกันเบิดประเทศแล้วก็เข้าทุกอาจารย์
ค่ะ
แต่ถ้าออกสิบหก ก็ย่าน มีแต่อันวงเฮาอยู่สิบหกมีคนปล่อยบ่ซั่นเด้
ก็เขาเจ้าก็กลับหัวคือเก่าค่ะ
กลับหัวคือเก่าแม่นบ่ก็สิดังเบิดประเทศเด้อเนาะเพราะว่าเอาแจกคนแหมบ่ได้กินแต่เจ้าของ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาฝันว่าได้อ้อมวงกินหนึ่งปลา เมื่อวานนี่ฝัน อันนี้ฝันเมื่อคืนตื่นมาได้บอกแฟนว่า คันแม่นเด็กข่อยแตกก็สิถือนำกันเบิดประเทศเพราะว่าเมื่อคืนแจกคนบ่เศร้าแหม่แจกแจกฮอดทีมงานเจ้าของ เจ้าบ่เชื่อข่อยข่อยสิไปเอามาเป่าให้เจ้าเบิ่งข่อยเฮ็ดได้อีหลีเด้ว่าซั่นในความฝันน่ะข่อยเฮ็ดได้อีหลีข่อยเป่าแล้วข่อยก็เป็นพระธาตุจังซี่ล่ะข่อยก็แจกคนอีหลีเด้ว่าซั่นก็เลยเอามาแจกทีมงานเจ้าของซ้ำนั่นล่ะเลยตื่น ก็คิดว่าเลขชุดนี้สิบ่เข้าอยู่บ่
ฝันดีปานนี้ติ
ฝันดีแต่ว่ามีชุดสามตัว สามตัวสิเน้นในหางเดียวเนาะค่ะงวดนี้จะบ่เน้นให้คือหมู่ดอก นั่นนั่นนั่นจะไป อันนี้เบิกทรัพย์จะแพงเพราะว่าเวลาไปรอพาเบิกทรัพย์จะเอาไปหยอด ไปรอพาน้ำมู ก็เลยแพงไว้หันสิมาเบิ้ลเนาะค่ะอาจจะมาบนหนึ่งหนึ่งศูนย์ก็ได้ แต่ว่าอันบนนี่มันใจเก้าสาม อันตามความฝันเนาะค่ะเนาะความฝันก็มีเขามีรุดคือกันพี่น้องกับพิจารณาเบิง อันนี้เบิกทรัพย์เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ เห็นอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าอยากให้ถือสามตัวเป็นละลายจังสิได้มีเงิน
เน้นห้าศูนย์หนึ่ง
นะ
เน้นห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่ง เน้นห้าศูนย์หนึ่งไปเลยสีอันอยู่บ่เฮ้อ
บ่อั้นดอก
บ่อันดอกเนาะเพราะว่ามันอันหนึ่งสามเก้าบ่แมน
จ้ะ บ่ซ้ำ บ่มีคนปล่อยดอก
นิ่งๆหน่อยครับ
ค่ะ
ตัวบังไว้คือหาศูนย์หนึ่งฝันอยู่หาหกคืน ฝันมาหาหกคืนเมื่อคืนกับฝัน รอบที่สองเพราะว่าเบิกทราบนี่สินอน ชอบตื่นมาเที่ยงคืนตีหนึ่งค่ะมันเป็นนิสัยมันนอนสองเทียตื่นสองเทีย รอบสองฝันว่า แฟนพาขี่รถถ่ายมันหาศูนย์หนึ่งนะขี่รถไปเที่ยว